ก็คือว่า เอฟ หนึ่ง ก็คือพ่ออุทัยร้อยเนาะ
ครับ
อุทัยร้อยใส่แม่อีสานบ้านๆ
ครับ
มันก็จะได้มาประมาณร้อยสามสิบกว่าละร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบ
ความสูง
พอ เอฟสอง เนี่ยมันก็จะร้อยสี่สิบปลาย
ครับ
แต่ว่าเน้นนะครับต้องพ่ออุทัยลึกๆเป็นต้นแบบเลยสีเข้มๆก็คือว่าเป็นควายอุทัยเลือดลึกเลือดเข้มข้น
ครับ
ใส่เข้าไปอีกมันก็จะออกมาเป็น เอฟ สาม ที่บางตัวก็ร้อยสี่สิบปลายบางตัวก็ร้อยห้าสิบกว่า
ครับ
ตรงนั้นแหละครับก็คือแม่บล็อกควายงามแล้วทีนี้
อืม
เข้ากับไปใส่เอาว่าเขาจะเอาพอลักษณะใด แต่ละตัวจ่ายลูกโดดเด่นเรื่องอะไรเขาก็ไปเลือกเอา อยากได้หางเง่าอยากได้โตเง่าอยากได้ท่ายดีอยากได้นาสวยหรือพ่อไหนที่สมบูรณ์แบบที่สุดก็พัฒนาเอา
ครับผม
พี่คิดว่านี่แหละคือความยั่งยืนเพราะว่า เริ่มจากวิถีชาวบ้านนะครับเลี้ยงแบบต้นทุนต่ำเลี้ยงแบบที่หาซื้อได้ไปตลาดหาซื้อแม่มา สามหมื่นสี่หมื่นแม่ติดลูกเดี๋ยวนี้เยอะแยะครับตอนนี้ที่